ดูงวงก่อนนะ
จับลง เอาลงดีแล้ว อย่าลงดีเดินขาดินอนลงดี
อันนี้คือชุดมาอาบน้ำนะคะ ไม่ใช่ชุดที่
อย่าลงก่อนนอนลง
มาถ่ายรูป
อย่าลงนอนลง อย่าลง นอนนานนอนนานลูกนอนลง เร็วเร็วเร็วโอ้โหปล่อยปล่อยปล่อย เออ ขา
ดี
สั่นเลย ขาดีแล้วเหยียดขาไป ขานี้หันหลังแล้ว
ขาดี ขานี่
ขาลงไปดี
เอาไป
เดี๋ยวลูกเอา
ยังไม่ขัดก็บอกดีๆ
ไปแบบ บนสูง สูง เออ มานานนะ
บอกมึงจะยุ่งกับกูมากมายเลย
เยี่ยมไม่เจอเลย ทำมาเลย
เมื่อกี้ขัดเท้าให้พ่อแล้วนะคะทุกคน อย่าอิดนะคะ อย่าอิด
เข้าไปถ่ายได้แล้ว
นะบอก อ๋อ
ช่วงหลังเลย ย่าเอากล้วยมาไหนอ่ะ ไม่ได้ จะเอากล้วยมาก่อน นั่งทำไมเก่งเยอะ แต่เรื่องขาล่างเนี่ยนอนแบบนี้นิ่ง นอนแบบนี้นิ่ง นี่แหละหลายเลยตัวนี้เขาหาย มาแล้ว
สามตัวเด้อพ่อเด้อ
เอ๊ะที่ตายมัดผมไป อยากตายแล้วก็เป็นลูกเดียวน่ะ พ่อเป็นควานของพระเอก พ่อเป็นควานของพระเอก
โอ้
นั่นละ เอ๊ะแม่สุจะบอกให้เจ้าไปเอาไปตองมองเก้าได้แล้วได้ไหม สามตัวตรงๆนะคะทุกคน
อ้าวอันนี้เลย
เมื่อวานได้เห็น
มืออื่นพูด เออมืออื่นอีก แล้ววันแรงงานอีก
ทำไมเอียง
เอานี่ขึ้นตาแล้วพี่
สวัสดีค่ะ30ท่าน สวัสดียามเช้าวันพุธ
มาถ่ายคลิปฉันทางนี้บ้าง
ถ่ายคลิปอันไหน ไปตัดเอาเลย
เอาไหมยัง
โทรศัพท์ค่อยอันนี้ไม่สวยอะ
อยากขัดเท้าให้พ่ออ่ะพ่อไม่กล้าขัดอ่ะ
พ่อเอก พ่อเอกท้อง พ่อเอกท้องหรือเปล่าอ่ะ
บอกได้ไม่เป็นไร
เนาะ